ยวเลยไหมตีแล้วก็ตีแล้วนั่งรอเหรอ
ใช้เหยียบปลอม
โอ้ใช้เหยื่อปลอมตี9 คันเลย
ตีทีเดียว9 คัน
โอ้เก่งว่ะ โอ้โห ลอกก็ ไอชุดเบ็ดนี่9,000ตีพร้อมกัน9 คันอีก เออเก่งว่ะเฮ้ย เนี่ยหน้าฟู่แล้วเนี่ย เออว่ะเองอะเก่งเก่ง
ไม่คู่
เอ้ยว่างๆสอนน้าหน่อยดิ ว่างๆสอนน้าหน่อยนะ อุ้ยติดว่ะ อุ้ยไปไหนละ เนี่ยน้าตีได้แค่เนี้ย
ว่างๆนะก็มาหาหนู
อ้าว หนูจะสอนน้าตีเหรอ เออ ไหนเบ็ดหนูอะ
ยังต้อง